ที่นักข่าวกีฬาฟุตบอลไทย by National Star ประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยเฉพาะว่าครั้งฟุตบอลไทยนะฮะ เรามาดูข่าวบอลไทยเที่ยงนี้กันดีกว่านะครับผมว่ามีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยเที่ยงนี้ เลสเตอร์ประกาศเซ็นสัญญาดาวรุ่งไทยธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวรเป็นที่เรียบร้อย โดยกันที่ทางจิ้งจอกสยามเลสเตอร์ซิตี้นะผมทีมในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะฮะประกาศคว้าตัวธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวรกองกลางตัวรุกชาวไทยในฝรั่งเศสร่วมทัพสัญญาสามปีอย่างเป็นทางการนะฮะเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานี่เอง โดยกันที่ธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวรวัย ยี่สิบ ปีคนนี้เป็นแข้งไทยที่เติบโตในประเทศฝรั่งเศสเคยค้าแข้งอยู่กับสโมสรน็อกซี่ในลีกรองเมืองน้ำหอมนะฮะ ตกลงนะผมมาร่วมทัพเลสเตอร์ด้วยสัญญาสามปีแบบไม่มีค่าตัวนะฮะโดยธนวัฒน์คนนี้จะลงเตะให้กับทีมชุดยูยี่สิบสามปีของทางเลสเตอร์ภายใต้การคุมทีมของสตีฟ บีเกิลโฮในฤดูกาลนี้ โดยงานนี้นะผมมิดฟิลด์ตัวรุกเชื้อสายไทยรายนี้เกิดที่จังหวัดสุพรรณบุรีก่อนจะย้ายไปอยู่ในประเทศฝรั่งเศสนะฮะและเคยติดทีมชาติฝรั่งเศสชุดยูสิบห้าปีและก็ยูสิบเจ็ดปีมาแล้วแต่พลาดโอกาสไปบอลโลกยูสิบเจ็ดปีเพราะสโมสรไม่ยอมปล่อยตัวเขาให้ไปร่วมทีมนั่นครับโอ้โหเป็นว่างานนี้นะฮะก็ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะผมว่าจะเป็นเช่นไรครับก็ขอแสดงความยินดีกับน้องคนนี้ด้วยก็แล้วกันนะฮะถือว่าเป็นดาวดวงใหม่ของทีมชาติไทยในอนาคตอย่างแน่นอนครับ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่านะฮะ ชิมิสึสถิติเลวร้ายคว้าชัยในเจลีกครบ สี่ร้อย เกม โดยกันที่ทางชิมิสึเอสเพาต้นสังกัดของเจ้ามุ้ยธีรศิลป์แดงดาภายใต้การกุมทัพของปีเตอร์ครามอฟสกี้พาทีมคว้าชัยชนะนัดที่ สี่ร้อย นะฮะในศึกเจลีกได้สำเร็จแล้วหลังไม่ชนะใครมา เก้า เกมติดต่อกันโดยเป็นการพ่ายแพ้ถึง เจ็ด นัดติดต่อกันนั่นเองโดยชนะเกมที่ สี่ร้อย ของทางชิมิสึเอสเพาเป็นเกมที่บุกไปเอาชนะโชนันเบมเบเร่ได้ถึงถิ่นโชนัน บี เอ็ม ดับเบิลยู สเตเดียมไป สามต่อศูนย์ เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานะฮะโดยได้ประตูจากคารินยอสจูเนียร์จูเนียร์ดูตราและก็เคนตะนิชิซาวะทำให้ทีมเก็บคะแนนเพิ่มเป็น สิบสอง คะแนนจากผลงานชนะ สาม เสมอ สาม แพ้ไป สิบสอง นะผมจากทั้งหมด สิบแปด เกมที่ลงสนามในซีซั่นนี้ สำหรับโปรแกรมนัดต่อไปของทางชิมิสึเอสเพานั้นจะเปิดบ้านรับอุรุวะเรดไดมอลในวันพุธที่ ยี่สิบสาม กันยายนนี้เวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทียิงสดถ่ายทอดสดทางช่อง Facebook แล้วก็ YouTube สยามสปอร์ตครับ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่านะฮะ อุ้มแอสซิสต์เช็คคะแนนแข้งไทยในศึกเจลีกจากสื่อญี่ปุ่นโดยกันนี้เว็บไซต์อย่างเป็นทางการนะผม Soccer Digest Web นะฮะให้คะแนนของนักเตะไทยในศึกเจลีกนัดวันเสาร์ที่ผ่านมาโดยมีนักเตะไทยได้รับโอกาสลงสนามสองคนโดยกันนี้เจ้าอุ้มธีราทรนะผมแบ็กซ้ายคนเก่งของโยโกฮาม่าเอฟมารินอสออกสตาร์ทเป็นตัวจริงและทำแอสซิสต์ได้ในเกมบุกชนะซากันสึไป สามต่อหนึ่ง ได้ เจ็ด คะแนนนะฮะพร้อมคำอธิบายมาว่ามีส่วนร่วมในการทำประตูทั้งสามลูกมีการเปิดบอลอย่างแม่นยำและก็มีคุณภาพที่สูงช่วยเพิ่มมิติเกมรุกทีมได้เป็นอย่างดี โดยกันที่เจ้ามุ้ยธีรศิลป์แดงดานะผมกองหน้าของทางชิมิสึเอสเพานั้นที่ลงเป็นตัวสำรองนาทีที่ เจ็ดสิบแปด ในเกมบุกชนะจนเบมเร่ไป สามต่อศูนย์ ไม่มีคะแนนนะฮะเพราะคำอธิบายมาว่าเมื่อเขาถูกส่งลงสนามแทนคารินยอชจูเนียร์เขาเล่นด้วยความทุ่มเทเป็นอย่างมากเลยนะช่วยไล่บอลจากแดนหน้าแต่เวลาในสนามน้อยเกินไปยากที่จะให้คะแนนนะฮะส่วนชนาธิปสงกสินไม่มีชื่อในเกมที่ทอนซาเปิดรังพ่ายกัมบะโอซาก้าไปศูนย์ต่อหนึ่งขณะที่กวินธรรมสัจจนันท์นั้นก็เป็นตัวสำรองเช่นกันครับนี่นะผมก็มีการตัดเกรดแข้งไทยในศึกเจลีกครั้งนี้นะฮะก็ถือว่างานนี้ประสบความสำเร็จของทั้งสองทีมกันเลยครับถือว่าสุดยอดจริงนะฮะงานนี้ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ บิ๊กออสร่วมประชุมใหญ่สามัญฟีฟ่าโดยกันนี้นายกสมาคมร่วมประชุมใหญ่สามัญประจำปีของฟีฟ่านะครับผมครั้งที่ เจ็ดสิบ ผ่านวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ โดยพลตำรวจเอกดรสมยศพุ่มพันธุ์ม่วงนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยเข้าร่วมการประชุมใหญ่สามัญประจำปีที่สมาพันธ์ฟุตบอลนานาชาตินั้นหรือว่าฟีฟ่าคอนเกรสนะฮะครั้งที่ เจ็ดสิบ จัดขึ้นนั่นเอง สำหรับในปีนี้เป็นรูปแบบออนไลน์นะผมเนื่องจากการระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่นะฮะและหนึ่งในสาระสำคัญของการประชุมในครั้งนี้คือการรับรองกิจกรรมและก็สถานะทางการเงินของฟีฟ่าการปรับระเบียบข้อบังคับให้เป็นไปตามมาตรฐานหรือว่าสถานการณ์ในปัจจุบันและการติดตามผลหลังจากมีโครงการช่วยเหลือให้กับประเทศสมาชิกมากกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ชาติโดยฟีฟ่าเลื่อนประเทศไทยนะผมเป็นต้นแบบของการกลับมาจัดการแข่งขันฟุตบอลลีกในช่วงที่โควิด สิบเก้า ระบาดไปทั่วโลกนะหลังจากที่ฟีฟ่าให้ความช่วยเหลือแก่สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยให้สามารถมีงบประมาณบางส่วนในการกลับมาแข่งขันกันได้ตามระเบียบที่กำหนดเอาไว้ได้แก่การตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า การจัดฟุตบอลลีกหญิงและการใช้วิดีทัศน์ช่วยในการตัดสินใจหรือว่า วี อาร์ นะฮะเป็นว่างานนี้นะผมบิ๊กออสนะผมก็ร่วมประชุมนะฮะ ประชุมใหญ่ของสามัญประจำปีของฟีฟ่ากันเลยนะครับและทางฟีฟ่าก็ยกให้ประเทศไทยนั้นถือว่าดีที่สุดในการจัดการแข่งขันและก็จัดการเรื่องเกี่ยวกับโควิด สิบเก้า ณตอนนี้นะฮะโอ้โหนะผมถือว่าสุดยอดจริงประเทศไทยของเรา เรามาดูข่าวต่อมากันดีก่อนครับ หัวใจแข็งแกร่งมากเลยนะตูเยสสูญเสียคุณพ่อก่อนเกมพบกับสิงห์เจ้าท่านั่นเอง โดยกันนี้อันเดสตูเยสนะผมกองหลังของทาง บี จี ปทุมยูไนเต็ดนะฮะสูญเสียคุณพ่อของเขาก่อนเกมเยือนการท่าเรือ เอฟ ซี โดยกันนี้แข้งวัยสามสิบสามปีคนนี้ต้องพบกับข่าวร้ายที่ได้สูญเสียคุณพ่อไปในค่ำคืนวันที่ สิบแปด กันยายนที่ผ่านมาก่อนที่เจ้าตัวจะลงสนามช่วยทีมเอาชนะในเกมเยือนทัพสิงห์เจ้าท่าไปได้ศูนย์ต่อหนึ่งและทาง บี จี ปทุมนะฮะได้แสดงความเสียใจต่ออันเดรสตูเยสเช่นกันซึ่งสโมสร บี จี ปทุมได้ขอแสดงความเสียใจนะฮะต่อการจากไปของคุณพ่อของอันเดรสตูเยสเมื่อค่ำคืนวันก่อนที่ผ่านมาสโมสรขอให้ดวงวิญญาณของท่านนั้นไปสู่สุคตินะฮะและขอส่งกำลังใจให้กับตูเยสคนนี้ในช่วงเวลาอันยากลำบากแบบนี้ สำหรับโปรแกรมต่อไปของชาว บี จี ปทุมนะฮะผมจะออกไปเยือนทรูแบงคอกยูไนเต็ดณสนามทรูสเตเดียมในวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายนนี้เวลา สิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไปครับนี่นะผมเป็นว่างานนี้นะฮะทางสโมสรก็รู้เรื่องราวนี้อยู่นะครับแต่ด้วยที่ว่าตัวของตูเยสเองนะฮะเขาก็ถือว่าดีจริงๆนะผมมีความรับผิดชอบหน้าที่การงานที่ดีนะฮะและก็ทำให้เขาเลือกที่จะเล่นบอลให้กับทาง บี จี ปทุมก่อนที่จะไปร่วมงานนั่นเองครับถือว่าอะไรเป็นอะไรที่แบบว่าเสียสละเป็นอย่างมากเลยนะฮะงานนี้ เรามาดูข่าวต่อมากันดีก่อนครับ มาดามฝ้ายอ้อนแฟนบอลสิงห์ภูพานเข้ามาเชียร์นักเตะกันให้เยอะนะคะ โดยงานนี้นะผมทางยุพาพรนะฮะชยกิจกรรมการบริหารสโมสรสกลนครทรูวิชั่น เอฟ ซี เชิญชวนแฟนบอลเข้ามาเชียร์ในสนามกันเยอะๆโดยใกล้นะผมสำหรับฤดูกาลใหม่ที่กำลังจะเปิดฉากขึ้นในช่วงต้นเดือนตุลาคมนี้โดยทางสิงห์ภูพานสกลนครทรูวิชั่น เอฟ ซี ชื่อเดิมสกลนคร เอฟ ซี นะฮะทีมในศึกออมสินเนชั่นแนลลีก สองพันยี่สิบ หรือที่สามโซนภาคตะวันออกเฉียงเหนือเป็นอีกหนึ่งทีมที่ได้มีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ทั้งการเปลี่ยนชื่อทีมและการขยับเสริมทัพในตลาดนักเตะรอบที่ผ่านมา ล่าสุดงานนี้คุณฝ้ายนะผมหรือว่ายุพาพรชยกิจกรรมการบริหารสโมสรสิงห์ภูพานสกลนครทรูวิชั่น เอฟ ซี ได้ออกมาเปิดเผยมาว่าปีนี้ทีมได้ลดขนาดของทีมลงเป็นเนื่องมาจากนะครับผมผลกระทบทางโควิด สิบเก้า ถึงอย่างไรก็ตามอยากจะให้แฟนบอลทุกๆคนนั้นเข้ามาช่วยเชียร์นักเตะที่สนามกันเยอะๆนะคะ เพราะจะเป็นกำลังใจให้กับทั้งตัวนักเตะและก็ทีมงานได้มีพลังต่อสู้กันต่อไป สำหรับฟุตบอลไทยลีกสามนั้นมีกำหนดจะกลับมาแข่งขันกันอีกครั้งในวันที่สามตุลาคมนี้และจะปิดฤดูกาลในวันที่ยี่สิบแปดกุมภาพันธ์นะฮะก็คือรอบแชมเปี้ยนลีกจะเตะกันอีกทีวันที่หกมีนาคมถึงวันที่ยี่สิบห้าพฤษภาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ซึ่งจะเปิดให้แฟนบอลเข้ามาชมแบบจำกัดจำนวนตามมาตรการของทางสบคเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า โดยกันนี้สิงห์ภูพานสกลนครทรูวิชั่น เอฟ ซี นะครับผมถูกจัดให้อยู่ในโซนภาคตะวันออกเฉียงเหนือที่มีทั้งสิ้นสิบเอ็ดทีมโปรแกรมนัดแรกจะเปิดบ้านพบกับทางนักรบเซไลเมืองเลยยูไนเต็ดนะฮะในวันเสาร์ที่สามตุลาคมนี้เวลา สิบหกนาฬิกาแข่งขันณสนามกีฬากลางจังหวัดสกลนครนั่นเอง ใครแฟนพวกเขานะผมตามติดรับชมและก็ร่วมเชียร์กันได้นะฮะมาดามฝ้ายบอกว่าสู้ตายค่ะงานนี้ เรามาดูข่าวต่อมากันดีก่อนครับ มาโน่แปลกใจ วี อาร์ ใช้ไม่ได้หวังได้คำตอบปัญหามันอยู่ตรงไหน โดยกันนี้จากผลงานล่าสุดของทีมแท่งเทพนะผมทรูแบงคอกยูไนเต็ดที่เปิดบ้านพลิกแซงคว้าชัยเหนือช้างศึกยุทธฉีสุพรรณบุรี เอฟ ซี ไป สองต่อหนึ่ง ในศึกไทยลีก สองพันยี่สิบ ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด นี้เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานะฮะทำให้ทรูแบงคอกยูไนเต็ดนั้นภายใต้การบริหารจัดการของขจรเจียรวนนท์ประธานสโมสรยังคงรั้งจ่าฝูงนำเดี่ยวด้วยผลงาน สิบห้า แต้มเต็มจากทั้งหมด ห้า นัด แม้ว่าในเกมกับสุพรรณบุรี เอฟ ซี นั้นในช่วงครึ่งเวลาหลังนั้นจะมีปัญหาติดขัดเกี่ยวกับสัญญาต่างๆนะฮะที่ทำให้ไม่สามารถใช้งาน วี อาร์ ได้นั่นเอง หลังจบเกมมาโน่โพคิงกุนซือทรูแบงคอกยูไนเต็ดเปิดเผยผ่านล่ามมาว่าทีมเราเสียประตูในจังหวะที่แย่ที่สุดเลยก็ว่าได้นะฮะคือเปิดมานาทีนะผมแรกก็เสียประตูไปแล้วต้องบอกว่าสุพรรณบุรีนั้นเขาชัดเจนมีแผนการเล่นที่ชัดเจนจากการวางยาวให้เอลิอันโดนะฮะซึ่งเป็นกองหน้าที่ตัวใหญ่เขาครองบอลได้เยอะมากเลยนะอีกทั้งเขายังกดดันเราสูงด้วยทำให้สามสิบนาทีแรกนั้นเราไม่สามารถเข้าสู่รูปเกมของเราได้แต่หลังจากนั้นสิบห้านาทีต่อมาในครึ่งหลังเราทำได้ดีขึ้นนะฮะเรากลับมาสู่เกมของเราและทำประตูได้สองประตูหลังจากที่เรานำไปสองต่อหนึ่งเราก็มีโอกาสจะทำประตูเพิ่มแต่ก็ยังจบเพิ่มไม่ได้นั่นเองโดยกันนี้ผู้สื่อข่าวถามต่อไปว่ามาโน่โพคิงว่ารู้สึกอย่างไรบ้างที่ทรูแบงคอกนั้นถือเป็นหนึ่งในสามสโมสรที่เรียกร้องให้มีการใช้ วี อาร์ ในศึกไทยลีกทุกนัดทุกแมตช์แต่กับเกมนี้ต้องเจอปัญหาที่ว่า วี อาร์ นั้นไม่สามารถใช้งานได้ในครึ่งหลังซึ่งมาโน่ได้เผยถึงประเด็นนี้ว่าว่าสำหรับเกมกับสุพรรณบุรีนั้นไม่ได้สร้างความแตกต่างอะไรมากมายนะฮะแต่มันก็เป็นเรื่องที่น่าแปลกใจมันเป็นปริศนาเหมือนกันว่าทำไม วี อาร์ นั้นถึงใช้ไม่ได้นะฮะแต่ละคนก็บอกว่ามันมีปัญหาตรงที่ตรงไหนมีปัญหาที่ตรงนู้นแล้วสรุปปัญหาคืออะไรกันแน่กับการที่ วี อาร์ นั้นใช้งานไม่ได้กับเกมกับสุพรรณบุรี เอฟ ซี สำหรับโปรแกรมนัดต่อไปของทาง True Bangkok United นั้นมีคิวทำศึกบิ๊กแมตช์ในการเปิดบ้านมธรรมศาสตร์รังสิตรับมือกับทางบีจีปทุมยูไนเต็ดรองจ่าฝูงในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ในเวลา สิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไปครับอ่านะผมใครเป็นแฟนพวกเขาก็ตามติดรับชมและก็ร่วมเชียร์กันได้นะฮะงานนี้อย่าพลาดเด็ดขาดครับ และนี่ก็เป็นนะผมที่นักข่าวกีฬาฟุตบอลไทย by National Style ประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ